สวัสดีครับผมเราอยู่ใน RockGamerTV กับเกม Uber Extreme Freestyle แบบเวอร์ชัน demo นะนี่เป็นเกมแต่ demo จาก Steam นะครับผมที่จะ มาเล่นก่อน กับ ก่อนที่จะถึงสงกรานต์นี้นะฮะ อะไรวะเนี่ยตั้งแบบเดียว โอเค เล่นไม่ค่อยเป็นอยู่อ่ะเดี๋ยวมาดูท้ายแล้ว1 2โอ้นางโอ้ด่านนี้มันห้ามเพเดเลย นะฮะ นี่มันตัว demo นะผมเนื่องจากยังไม่มีตังค์มาซื้อเกมแท้เล่นนะฮะ ก็เลยต้องตกโคตรและกำลำบากนี่นะฮะ เดี๋ยวรอให้มีตังค์เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวไปซื้อ อุ้ย แมนแมนแมน นะเดี๋ยวนะ ผมขอ option แป๊บนึงผมเริ่มไปเบาเสียงดู เอาสักครึ่งหนึ่ง โอเค Enter แล้วก็ SC ก็ back กันดิ เฮ้ย โอ้โห ทำเวิร์ดนะฮะผม take masker level select แล้วกัน นะฮะ ที่เดี๋ยวนะ มีปัญหาอะไรกับ option ไหมเนี่ยก็เท่านี้เนี่ย ไปต่อเลยแหมโอ้ยเดี๋ยวยกล้ออย่าพึ่ง แมนแมนแมนโอ้แมนแมน วู้ฮู้อุ้ยอุ้ยใจเย็นแมนโหยกล้อ แมนแมนเอ้ยอะไรวะกดลง อะไรวะอ๋อมีการโอ้โหแมนแมนฮู้ แมน จัดจริงๆเลยนะฮะ ยูฮู เก็บตังค์ อุ้ย อะไรวะ โอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้ยโอ้โหรอจากบุญวิทย์ครับ โอ้โหจะเข้าได้นะ อ๋อเมื่อกี้เท่าไหร่นะเทรนนิ่ง อันนี้อะไรวะเนี่ย ลองเล่นไปเรื่อยๆฮะไม่รู้ว่า demo มันจะ เล่นได้ประมาณไหน แหม น แมนแมนเอาไปเลยอุ้ยตีลังกาเอ้ยอุ้ยใจเย็นโอ้ โหรอดอย่างบุดหวิด เฮ้ยลงไปแม่ ย้ายรถชนเนี่ยนะ โอ้โหเล่นได้ โอ้โหมีเฮ้ย แมนแมวโอ้โหโอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็น เดี๋ยว โอ้โห อะไรเป็นแถบไปเสียวนะครับ ชักโครกเลยเฮ้ย เคิร์นฟ้า โอ้โหเริ่มเก็บตังค์ อะไรเนี่ยสกอร์ตอนนี้ได้กี่ดาวโอ้โห3 ดาวเอง มา ไงต่อครับcontinue แมนแมนแมน อุ้ยอุ้ยใจเย็น แมนแมนแมนใจเย็นอุ้ย เอ้ย อะไรวะ กล่องเห็นไหมเอ้ยโอ้โหเกือบกู เอ้ย โอ้โหเกือบไม่ได้แดกกูแล้วครับแม่ ว่าได้กินแล้วครับ เจ็บไฟแล้วเอ้ย แอะอะไรอยู่เนี่ย แมนแมนเฮ้ย โอ้ อะไรวะเฮ้ย แดกกูแล้วครับอะไรแดกกูแล้วครับโอ้แดกไปเรียบร้อยแล้ว ไม่แดกมันได้แดกกูแล้วครับเอาขวางทำไมอะ แม่ โอ้โหมีการโอ้ยตำรวจที่เพิ่งใจเย็นนะโอ้คุณตำรวจนะแหละ อะไรวะ มีการทำแบบกองอุ้ยโอ้โห เฮ้ยได้ไหม เอ้าตำรวจไม่ได้แดกเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้มันได้แดกกูละครับแค่นี้เองโธ่จ้าที่แล้วที่สูงแน่ขนาดนี้ เฮ้ยอิ่มเก็บตังค์ ลุยเลยโอ้โหอะไรวะ แหมแหม แหม สนุกน่าดูครับเกมนี้ลองมาเป็น demo ลองโหลดเล่นฟรีได้นะครับ ตำรวจก็อุ้ยตำรวจมาดัก อุ้ยอุ้ยโอ้โหแอคชั่น เท่มากโอ้ยอะไรวะโอ้บ้านผีสิง โอ้ยตำรวจเอ้ยใจเย็นนะคุณตำรวจครับ เปียว โอ้โหจะได้4 ดาว อันนี้4 ดาวครับ โอเค เออ control ครับอันนี้ซื้อ อันนี้หลังก็จะเป็น full version F2 full version ทั้งหมดก็เล่นได้แค่นี้แหละฮะ ก็ ไหนลอง training ไปเขาไงวะ เอาอีกรอบไหมด่านนี้อีกรอบแล้วกันนะ 5,500ซื้ออะไรนะมั่งนะ เฮ้เอานี่เลย รอเอา นี่ โอเคเดี๋ยว เล่นด่านนี้แล้วกัน เล่นอีกตาหนึ่งก็เลิกเล่นแล้วเพราะว่ามันเป็นเด็ก ถ้าใครสนใจเกมนี้นะผม Steam นะผมเป็น game demo นะฮะ ส่วนถ้าเป็นเวอร์ชันเต็มก็ประมาณ9เหรียญประมาณนั้นนะฮะ9 ดอลลาร์หรือ9เหรียญนี่แหละ แล้วผมวันนี้ก็แหม่โอ้โหมันมากฮะผมรับประกันได้เลย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็น แอนเอ้ยลงดิแอนแหม เปียวเงาะไปเลย กระโดดเลย แหม แมนแมนแมน แมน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 โอ้ยตีลังกาตีลังกาโอ้โหไม่ได้เด็กหรอกครับแค่นี้เองโอ้โหเอ้ย กลับมาบ้าง โอ้โห ท่าดีทีเหลวครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ